เดอะหลอด ผู้การนครปฐม แถลงจับไอ้โต้งผ่าเบนซ์ โจรจี้ชิงทรัพย์เหยื่อสาว ก่อนพาไปข่มขืน เชื่อน่าจะก่อเหตุมาหลายรายแต่เหยื่อไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวอับอาย บ่าย 2 โมง วันที่ 25 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ที่หน้าอาคาร ที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมถนนขวาพระ ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พลตำรวจตรี สุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมดูแลหน้างานสืบสวน พันตำรวจเอกภูพลทัพเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม พันตำรวจเอกอิทธิพลพรเทวบัญชา ผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พร้อมชุดสืบสวนและชุดจับกุม ร่วมแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดี จี้ชิงทรัพย์เหยื่อสาว แล้วพาไปข่มขืน หลังก่อเหตุ อย่างโชคโชนแล้วจับได้ โดยรายล่าสุดเหยื่อสาว ไม่กลัวอับอายยอมเข้าแจ้งความเหตุเกิด หลังเที่ยงคืนวันที่ 16 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ถูกจี้ ไปจาก ถนนยิงเป้าใต้แล้วพาไปข่มขืนในสระน้ำร้างหมู่บ้านหรู ตรงข้าม ที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ค่อยบังคับขึ้นรถผมเสร็จแล้วผม
เงิน
ผมเรียกเขาอีก
มีดยาวเท่าไหร่นะ
32 เซน
มีดครัวเหรอมีดแหลมปลายแหลมป่ะ
ครับประมาณ32 เซนครับ บ้าน
อาริยวัฒน์
ครับจะเป็นที่เลยตรงนี้ไอ้ตรงนี้เป็นหนองน้ำ
หมู่บ้านนี้บ้านร้างเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับสระน้ำมัน
สระน้ำนี่ล้างแต่บ้านยังมีผู้พักอาศัยครับ
มีผู้อาศัยอยู่ครับบ้าน
เหมือนโครงการอ่ะโครงการ มันน่าจะเจ๊งนะครับ ก็แต่สโมสรร้างแต่สโมสรร้าง
สโมสรร้าง
แต่หมู่บ้านก็คือหมู่บ้านเก่าแล้วเนาะ
บ้านเก่า
เคสนี้นะครับเคสของ ที่นั่น <laughs>
เป็น
คนเดียว ใส่แมสเดียว อันตราย
ทำร้ายร่างกายเขาเปล่า
มีเลย
มีทุบตีเขาหรือเปล่ามีไหมมีแค่ถีบรถอย่างเดียว
ไม่ ไม่ถีบ
แล้วรถล้มได้ไง
รถเขาไม่ใส่ขาตั้งเลย
ฮะ
รถช่วงผมเอามีดไปจี้เขาเลย
อืม
ผมเขาว่าแย่เขาไม่ขึ้นเลยเขาไม่ใส่ขาตั้งเลย
เขาไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นเหรอ
ผมก็ ครับเขาขอให้รถล้มเลย ก็เขานั่งให้ผม
ก็คือเราเอามีดไปจี้เขาเขาเลยรถล้มเลยว่างั้นเถอะ
ไม่พี่ตอนแรกยังไม่ล้มเลย
อ่า
ก็จอดคู่กันอย่างนี้
อ่า
แล้วผมก็เอามือมาซ้ายผม แบบโอบแขนเขา
ไปคล้องแขนเขาไว้
ครับเขาแขนเขาขึ้นรถ
ขึ้นรถเรา
ครับเขาก็ขึ้นรถ
แล้วรถของเขาอ่ะ
ก็เขาทิ้งไว้
ทิ้งไว้ตรงนั้น ตรงที่ที่เราไปให้เขาจอดนะ ตรงนั้นมันแยกอะไรนะตรงนั้นนะ แยกโรงเรียนสิรินธรใช่ไหม ใช่ไหมแยกโรงเรียนสิรินธร เออ
มีแต่พวกมีดตัดเล็บพวกมีดตัดเล็บพวก
เขาบอกว่ามีพระด้วยอ่ะ
ต้องรื้อดูไม่มี
อยู่ในไหน ในกระเป๋าตังค์เขาอ่ะเรากระเป๋าตังค์เข้าไปป่ะ
มันตังมี40 บาท
ตังค์ในกระเป๋าเขามี40 บาท
กระเป๋ามันมีหลายใบเลยเป็นกระเป๋าเล็กๆเล็ก
อ๋อถ้าก่อนรวมๆแล้วก็ไม่รู้
ๆครับ
ได้นับหรือเปล่าว่ามีกี่บาทรวมแล้ว
40 บาท
เฮ้ยตั้งหลายใบมี40 บาทเหรอ
ครับมันมีเขาใส่พวกไอ้พวกนาฬิกาเพชรอะไรพวกนั้นพวกอะไรนาฬิกา
มีนาฬิกาข้อมือด้วยป่ะ
เล็ก นาฬิกาเล็ก
มันใช้งานได้ไหมล่ะนาฬิกานั่นน่ะ
ๆเสียหมดแล้ว
แล้วเราเอาไปไว้ไหนแล้วเนี่ย
ผมทิ้งหมดแล้วไม่อยู่
พระนี่ไม่ได้เอาไปเหรอเนี่ยที่เขาติดใจพระนะเนี่ย
ครับไม่
เขาบอกว่าเอาพระไปหรือว่าพระขาดในที่เกิดเหตุหรือเปล่า
ไม่
ใน แล้วในหมู่บ้านในอริยวัฒน์เนี่ย ใช่ไหมหมู่บ้านนั้นใช่ไหมที่เราไปข่มขืนเขาอะที่เราไปล่วงเกินเขาอะ
เขาจะไป เขาจะไป
เออ ตรงนั้นน่ะ ตรงเป็นสระน้ำล้างใช่ไหม ก็เลยล่วงเกินกันตรงนั้นเลย เขายินยอมหรือว่าเขาดิ้นรนอะไรหรือเปล่า
ไม่ผมขอ
ขอเขา
ขอ
เราเอามีดจี้เขาขอแบบเอามีดจี้ขอใช่ป่ะ
ครับ
เอามีดขู่เขาด้วยป่ะตอนขอ
ไม่ตอนนั้นผมก็ถือมีดมาสองผมเดิน
เออมันไม่ได้ขอแล้วล่ะ
แล้วผมขอเขาบอกว่า เดี๋ยวพี่ถ้าจะเอาหนูอะไรหนูก็ยอมแล้วแบบเออ บอกผมไม่เอา
อ๋อก็คุณมีมีดเขาก็ยอมดีอย่างนั้นนะ เราคุณไม่มีมีดเขาก็ผมว่าเขาก็ทืบคุณแน่ดูแล้วตัวเล็กๆนี่ตัวเท่าไหร่อายุสูงเท่าไหร่ ไม่สูงเท่าไหร่
170
พิษเราเคยทำลักษณะอย่างนี้มากี่ครั้งแล้ว ทำมากี่ราย นอกจากรายนี้มีรายอื่นไหม
กับเหยื่อเคยรู้จักกันมาก่อนไหมครับ กับเหยื่อเคยรู้จักกันมาก่อนไหมฮะ
ชื่อเราชื่ออะไรครับ เราชื่อเล่นชื่ออะไร
ก็ เรียนพี่น้อง สื่อมวลชนผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ ทางพจว.นครปฐมนะครับโดยสภ.เมือง นครปฐมนะครับ จะนำเสนอผลการปฏิบัตินะครับแล้วก็แถลงผลการจับกุมนะครับ วันนี้มีสองกรณี2เคสนะครับเคสแรกที่จะนำเสนอนะครับก็เป็น เคสเกี่ยวกับ คดีประทุษร้ายต่อร่างกายนะครับและก็เพศนะครับ ก็เหตุเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคมวันอังคารวันที่ 16 มกราคมประมาณ ตี 2 เศษนะครับ ผู้เสียหายนะครับได้ ขับขี่รถจักรยานยนต์จาก บริเวณองค์พระนะครับ ไปตามถนน มันคานะครับออกถนน ยิงเป้านะครับผ่านไปทางโรงแรมริเวอร์นะครับ มุ่งหน้าไปทาง โรงเรียนสิรินธรนะครับอันนี้คือ ผู้เสียหายนะครับระหว่างนั้นนะครับ ผู้ก่อเหตุนะครับผู้ก่อเหตุคือผู้ต้องหานะครับได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาบริเวณที่ผู้เสียหายเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าไปพอดีบังเอิญนะครับ สอบถามแล้วเบื้องต้นนะครับว่า ผู้ก่อเหตุตั้งใจจะไปหาเพื่อนแต่บังเอิญมาเจอผู้เสียหายซะก่อน จึงตัดสินใจก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์ไป ตามผู้เสียหายไปนะครับ ประชันกันบริเวณแยกโรงเรียนสิรินธรนะครับจากนั้นก็ได้บังคับให้ผู้เสียหายนะครับหยุดรถนะครับแล้วก็ใช้อาวุธ มีดครัวยาวประมาณ1ฟุตครับ ชิงทรัพย์นะครับชิงทรัพย์ไปก่อนนะครับทรัพย์สินที่ได้ก็เป็นเงินสดแล้วก็นาฬิการวมมูลค่าประมาณ 3,600 บาทเศษนะครับจากนั้นก็ได้บังคับ ผู้เสียหายนะครับให้ขึ้นรถไปกับตนด้วยมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านอริยวัฒน์นะครับห่างจากบริเวณแยก โรงเรียนสิรินธรประมาณ2 กิโลนะครับบริเวณที่เกิดเหตุเป็น สระน้ำในหมู่บ้านเป็นสระเก่าสระร้างนะครับแล้วก็ก่อเหตุ นะครับ ล่วงเกินล่วงละเมิดทางเพศกับผู้เสียหายนะครับหลังเกิดเหตุนะครับ เมื่อผู้เสียหายมาแจ้งแล้วนะครับ ผู้กำกับสภ.เมืองนะครับก็ได้ แจ้งให้เจ้าหน้าที่นะครับดำเนินการติดตามสืบสวนนะครับจนทราบตัวผู้ก่อเหตุจนนำมาสู่การออกหมายจับแล้วก็สามารถจับกุมได้ในที่สุดครับ เรื่องแรกนะครับมีอะไรสอบถามไหมครับเรื่องแรก
พฤติกรรมผู้ต้องหาเนี่ยบังเอิญเจอเหยื่อหรือเป็นเป้าประสงค์เขาออกหาเหยื่ออยู่แล้ว
จากการสอบสวนแล้วนะครับ ผู้เสียหายเจตนาจะไปพบเพื่อนนะครับบังเอิญระหว่างทางที่จะไปพบเพื่อนนะก็ได้พบกับผู้เสียหายนะครับ จึงเกิดการเปลี่ยนเป้าจากไปหาเพื่อนก็คือมุ่งหน้าไปก่อเหตุแทนนะครับโดยที่ไม่มีการรู้จักกับผู้เสียหายมาก่อนนะครับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ
เขามีพฤติกรรมทำอย่างนี้มาหลายครั้งหรือยังครับ
สอบถามแล้ว ยืนยันว่าทำมาครั้งแรกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่ขยายผลต่อไปนะครับถ้ามีการก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อีกก็จะแจ้งให้ทราบเป็น ในลำดับต่อไปนะครับ
เขามีประวัติอาชญากรอะไรไหมฮะ
ตอนนี้มีไหมมีครับมีครับชิงทรัพย์ครับชิงทรัพย์ที่กบินทร์บุรีที่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับผมครับ
ครับผม จะประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้เสียหายซึ่งอาจจะเคยถูกกระทำแต่ไม่กล้าแจ้งความให้มาพบพนักงานสอบสวนเราจะปกปิดสถานะเรื่องอะไรต่างๆอยากจะฝากไหมครับ
ก็ฝาก สื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ว่ากรณีที่เกิดเหตุในครั้งนี้นะครับเป็นการก่อเหตุแบบ นะครับ หากมีผู้ ได้รับผลกระทบหรือมีผู้ที่ถูกก่อเหตุหรือมีผู้ที่ถูกกระทำมาก่อนหน้านี้แล้ว กรุณาเข้ามาแจ้งนะครับมาแจ้งกับทางผู้กำกับหรือมากับผมก็ได้นะครับเราจะปกปิดเป็นความลับที่สุดนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายต่อ ผู้แจ้งนะครับ ก็ฝากสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ
ซักถามผู้หาให้การรับสารภาพนะครับเคสนี้
สารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับผม เพิ่มเติมนะครับก็คือมีการตรวจ พยาน DNA นะครับที่ตัวผู้เสียหายแล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับอยู่ระหว่างผลการตรวจนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงครับ ครับ
อันนี้คือเสื้อที่เป็นเสื้อพยานหลักฐานใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ก็นี่ครับมีเสื้อสีดำเกงขาสั้นสีดำนะครับ เรา แล้วก็รถชูให้ผู้สื่อมวลชนดูนะครับ
ก็คือที่เขาใส่ในวันก่อเหตุ
ครับผมครับที่ก่อเหตุวันนั้นนะครับหมวกกันน็อกสีดำแล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ
ค่าเสียหายเขา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแป๊บเดียว
ค่าทดแทนอะไร
ให้เราเล่า
เราได้เล่ากับแฟน
เราไปทำอะไรมายังไง
จะได้ช่วยเราได้
เอาไหมนะแน่ใจ
เฮ้ยงั้นจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องไง
ไม่ทำอะไร
แล้วมึงขี่ไปทำไมตรงนั้น
เองไปขี่ทำอะไรมา
ที่ไหน
เนี่ยมอไซค์ใคร
เองเอามอไซค์ใครมา
ไอ้ปู
ไปไหนมา
ให้ไปเช็คที่มอไซค์ที่ปูมาเลย
มอไซค์ปูอยู่ไหน
มาแล้ว
เอามอไซค์
เอาไปเอามาแล้ว
เองเอาไปทำอะไรที่ไหน
ต้อง พูดตอนนะแฟนเองตรงๆเขาจะได้รู้แล้วจะช่วยกันแก้ปัญหา
อ้าวอันนี้เรื่องของเราแล้วเราจะคุยยังไง
ผมไม่อยากคุย
ถ้าเราไม่อยากคุยก็แล้วแต่เรานะ
น้องไปเอาเสื้อให้ต้งตัวนึงเอาเสื้อต้งตัวหนึ่ง ไปเอาเสื้อไม้ต้งตัวหนึ่งแล้วก็แมสด้วย
สุสานผู้ใหญ่อะไรวะ
เอาคุยกันเปิดใจ
เอาโต้คุยมา
เราจะได้มีทางออกว่า
กำนันละเหรอ
มันมีทางออกไอ้น้องพูดความจริง
ตั้งแต่เริ่มต้น เองเอาของอะไรเข้ามา
เอาของอะไรเข้ามา
กระเป๋า
พูดความจริงกระเป๋าอะไรงออะไรของเขา
อยู่ไหน
ต้องเสื้อสีดำที่ใส่ลายสกรีนข้างหลัง
เขาผิดมันจริงครับ
ที่ก็บิน
กับบินเนี่ยตอนนั้นไปทำอะไรกับบินนะ
ฝึกงาน
ตั้งแต่เด็กเลยเอง
ได้เดินทางไปตรวจสอบจากบ้านที่ ดังกล่าว
แล้ววันนั้นนึกไง เข้ามาในเมืองนครปฐมอ่ะ ทะเลาะกับแฟน
กินเหล้าแล้วเมา
แล้วขับรถมาเรื่อยมาเป้าหมายคือจะไปไหน
ไปเรื่อยเอาข้าว ขี่รถมาเรื่อย
ที่ทะเลาะกับแฟนเนี่ยทะเลาะด้วยเรื่องอะไรเรื่องที่แฟนไม่ยอมให้เรามีสัมพันธ์ด้วยหรือว่ายังไง
แล้วผมไปซักอะไรนี้มา ไปซักมาแล้วว่าผมไปคุย ไม่เอา
เราที่พูดลำเนาเป็นคนจังหวัดอะไรนะ สุรินทร์โดยกำเนิดเลยอ่ะ สำเนียงที่พูดลักษณะเรามันเหมือนคนนครปฐมเนี่ย
สุรินทร์
ดูรอเรือไม่ค่อยแข็งแรง
เรียบร้อยเดี๋ยวขอเปรียบเทียบหน่อยนะ
ติดตามไปก๊อฟน้อยไปก๊อฟเรื่องมาด้วยนะ
วางไว้
เอง ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเองมาครั้งแรก
ครับ
มาเมืองเนี่ยมาเขตเมืองเนี่ยครั้งแรก
เมืองมาบ่อยพี่ผมมากับแฟนผมมาบ่อย
มาเที่ยวอ่ะ
ก็มาเที่ยวมางานพระมาอะไรเงี้ยพี่ผมก็มาเพื่อนผมขายอยู่หน้าขายไก่ตุ๋นกับต้มแซ่บอยู่หน้าพระหลวงเลย
เพื่อน
ครับเนี่ยที่ว่า ตรงที่ว่าผมก่อเหตุว่าเลยไปที่ว่าพูดว่ามีหมู่บ้านอ่ะก็เพื่อนผมนะขายของอยู่นู่นพี่ที่ว่าขายเครื่องในแซ่บอะไรเกือบที่มาครับพวกไก่หกอะไรอยู่ข้างหน้านะ ลามาผมมาช่วยเพื่อนขายเพื่อน แฟนผมอะเขา เป็นเพื่อนกันเนี่ย ครับเพื่อนผมเป็นผู้หญิงอ่ะเขาเป็นเพื่อนกัน ผมว่า
เพื่อนเป็นผู้หญิง
ครับเขาเรียนบางกอกไอ้บางแก้วฟ้าอะไรที่ไหน
แล้วนอนกันไหนนอนกับแฟนที่ร้านเสริมสวยนั่นน่ะ
ครับ
บ้านเช่าอ่ะเจ้าของบ้านเลย
เช่า
ก็ไปตามมันจนหมดแล้ว เขาไปเฝ้ามาถ้าไม่ได้ก็
ครับ
เขาตามจนโอ้โห
ผมป่วยมาตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ป่วยยาวเลย
แล้วไม่ไปทำงานอ่ะ ที่โรงงานอ่ะ
ผมไม่ได้ครับไปเมื่อวานเนี่ย
แล้วก็ขอลามาหมอ
ไป ตอนแรกผมหยุดแต่วันช่วง ก่อนช่วงหลังมา
ที่พี่เป็นตำรวจเนี่ยนะพี่ก็ต้องไม่ให้เกิดเหตุเกิดอีก
ไม่เกิดขึ้นอีกเหรอพี่
ใช่ไม่ให้เกิดขึ้นอีกแต่เรามองจิตใจของเขาเนี่ยที่พี่นั่งคุยกับผู้เสียหายเนี่ยเขาร้องไห้ตลอดก็สงสารเขาอยู่เราไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นอีกนะในฐานะที่พี่เป็นตำรวจนะน้องเองก็ทำผิดรับสารภาพก็นั่นว่าไปแต่สิ่งที่จะบอกเป็นข้อมูลให้ตำรวจได้ก็เป็นประโยชน์กับคนที่จะ เนี่ยถูกเป็นผู้เสียหายอย่างนี้อีกมีไหมนั้นกลุ่มไหนที่ยังทำแล้วก็บริเวณจุดไหนที่เสี่ยงถ้าเรารู้ก็บอกมาเลยนะที่พูดได้ช่วยสังคมในอนาคตถูกไหม เพราะว่าจุดนั้นอ่ะมันเป็นจุดที่ล่อแหลมจะผมไปดูแล้วล่ะมันเปลี่ยวใช่ไหมตรงนั้นอ่ะเพราะไม่เปลี่ยวเราก็ไม่คิดจะไปทำตรงนั้นหรอกถูกไหม แล้วจุดนั้นอ่ะจุดล่อแหลมเพราะเรารู้อยู่แล้วมัน ว่ามันเสี่ยงใช่ไหม
ไม่ค่อยมีรถเลย
มันก็มีรถมันมืดอะไรเงี้ยนะเราก็ไปทำแสดงว่าเราไปดูสถานที่กันแล้วป่ะ
ซึ่งตรงนั้นนะที่ผมเล่ามาเนี่ยตอนว่าผมเลยตอนมันไฟนะที่มันโค้งไป ทางนั้นผมไปทางบ้านเพื่อนผมบ่อยอยู่นะพี่
ก็เห็นแล้วว่าจุดนั้นเราจะทำอะไรเนี่ยแล้วตรงนั้นมัน ก็ตอนที่เราให้เขานั่งหน้าแล้วเราก็ก้มเอามีดจี้อย่างเงี้ยหรอ
ผมขี่ข้างนี้
แล้วมีดจี้
ไม่อยู่
ที่เอวเขา บอกเขาทำไมไปขัดขืนจะแทงเหรอ
แล้วผมบอกขึ้นรถนะบอกให้ขึ้นรถบอก แต่รถเขาอะมันลงไปพี่ว่าเขาไม่ใส่กระตังยะ แล้วผมเอาขึ้นรถนะไว้อะ
ยังไม่เล่าเลยว่ามี ใครทำอีกหรือว่าจุดไหนที่เป็นไม่รู้เลย ทำครั้งแรก
ครับ
ทำครั้งแรกครั้งนั้น ไม่เคยทำมาก่อน
ไม่ครับ
ฮะ จริงปะ นี่รู้เหรอ ผมว่าไม่รู้นะ ลองจำไอ้เคสไอ้ที่ ผมมาเดียวได้ปะไอ้ที่วันนั้นที่เราไปนั่งคุยกันเป็นนานสองนานมันเล่าเป็นฉากเป็นตอนนู่นนี่นั่นมันเป็นผู้รับเหมาทำบอไซค์ สุดท้าย ก็เท็จจริงรับหมดว่าไอ้ที่พูดกับเราไม่ใช่นี่ก็เหมือนกัน ไม่รู้นะ
อืมแล้ว
เขาร้องไห้ไหมเขาแค่ว่า
ก็ร้องแล้วเลย ลงมือนะ
อ่า
เอาขึ้นมาผมเอาพาออกเลย
เอาออกไปกลับออกไปเลย เร็วๆมองอย่างนี้ ใครผ่านเลยอ่ะ มันก็ตี 2กับตี 3นะ
ไม่มีรถ
เออมันไม่มีรถผ่าน มาเดี๋ยวเองเดินเข้าไปนู่นไป เองเข้าไปเลยครับ